รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันเกิดมากับความว่างเปล่า ความเหงาเกาะกุมอยู่ใน หัวใจ ฉันก็เลยต้องการ รักมากมายจนไม่คิดไม่เคยยั้งใจ เหมือนว่าจะมี แต่ไม่มี เหมือนว่าจะรัก แต่ไม่รักกัน เจ็บซ้ำๆจบซ้ำๆอยู่อย่างนั้น จนไม่เข้าใจ ในความรัก รัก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 มีจริงหรือเปล่า ทำไมฉันนั้นยังคงต้องไขว่คว้า รักรักรักที่เคยได้มา ทำไมรักไม่เคยอยู่เคียงข้างฉัน อยากเปลี่ยนชีวิตให้มีความหมาย อยากมีความรักครั้งสุดท้ายอาจเป็นฉันที่เคยทำพลาดไป ทั้งที่ฉันไม่เคยจะตั้งใจ ให้รักสุดท้าย คือความเดียวดาย ชั่วนิรันดร์
เดี๋ยว ไหนๆก็มาแล้วเนี่ย มานั่งคุยกันก่อนสิ
มึงเอาเมียกูไปไว้ไหน
แล้วที่ทุกอย่างมันแย่ขนาดเนี้ย ส่วนหนึ่งก็มาจากมึงนะเว้ย
โตแล้วนะพี่ออน ผมไม่ใช่เด็กๆที่ตัดสินใจอะไรเองไม่ได้อะ
ก็ถ้าพัดอึดอัดนัก ก็ออกไปจากบ้านพี่เลยไป
พี่พูดจริงๆนะเมย์และพี่จะพูดเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อไหร่ที่พี่เสียนุชไป เมย์ก็จะต้องเสียพี่ไปเหมือนกัน
สนับสนุนโดยเปาซิลเวอร์นาโนยับยั้งแบคทีเรียตัวจริง ลดกลิ่นอับไม่ง้อแดด
บอกมาเดี๋ยวนี้นะ ว่าลูกอยู่ไหน เสือ หนูนา เสือ หมู อยู่ไหนกันนะลูก หนูนา ไหนกันนะลูก พิธี ลูกอยู่นะ
ทำไมวะ แพ้ด้วยเหรอ
อย่ามาเล่นแบบนี้นะรถถามว่าลูกรถอยู่ไหน
ที่อย่างเงี้ยทำมาเป็นสนใจลูก ที่ทิ้งลูกไปอยู่กับผู้ชายทำไมมึงไม่คิดบ้างวะ มึงเป็นแม่อยู่นะเว้ย
ได้ พอเลย รถถามว่าลูกอยู่ไหนฮะ
เฮ้ยรถ
บอกมันสิ
รถ เฮ้ย มึงไม่ต้องโทรหรอก กูไล่แก้วไปแล้วเว้ย
พี่ทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
กูไม่ได้อยากจ้างแก้วตั้งแต่แรกอยู่แล้วมึงไม่รู้เหรอ ที่กูจ้างมาเนี่ยเพราะกูอยากจะเอามาช่วยมึงเลี้ยงลูกแต่ถ้ามึงทิ้งลูกแล้วไม่ทำหน้าที่แม่แบบนี้ กูจะจ้างทำไมวะ
บอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าลูกรถอยู่ไหน ฮะ บอกมาสิว่าลูกอยู่ไหนเอาลูกไปไหนบอกมาสิว่าเอาลูกรถไปไหน
รถ โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย
นุช
นุชกำลังจะไปทำงานค่ะ
ทำไมนุชไม่รับโทรศัพท์
นุชยังไม่พร้อมค่ะ
ไม่พร้อมสำหรับอะไรอะ นุช เรามีปัญหากันอะ เราก็พูดกันตรงๆสินุชไม่บอกแบบนี้ แล้วผมจะแก้ไขมันยังไงอะ
นุชสงสัยจริงๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่นุชสู้ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ หรือว่านุชต้องทำยังไง คุณถึงจะเลิกกับเขาเด็ดขาด
นุชอย่าคิดแบบนี้สิ นุชดีอยู่แล้วนุชดีทุกอย่าง
แต่ดีไม่มากพอที่จะทำให้คุณมีนุชคนเดียว ใช่ไหมคะ
นุช คุณฟังผมนะ ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากเลิกกับเขานะ แต่ผมเลิกกับเขาไม่ได้ เขาขู่ว่าถ้าผมเลิกกับเขา เขาจะฆ่าตัวตาย
อะไรนะคะ
ผมพูดจริงนะนุช ฟังดูมันอาจจะเป็นเรื่องที่งี่เง่ามากแล้วผมก็รู้ด้วยว่ามัน มันเป็นการเรียกร้อง มันเป็นการเรียกร้องความสนใจแต่ว่า
พอเถอะค่ะ คุณกำลังจะโทษว่าทุกอย่างเป็นความผิดของเมย์ แต่จริงๆแล้วเป็นเพราะว่าตัวคุณเองนั่นแหละ เราห่างกันสักพักเถอะค่ะชิดเชื้อ
นุช
เราจะได้ไปทบทวน แล้วก็อยู่กับตัวเองให้มากขึ้นด้วย นุชขอตัวนะคะ
เนี่ย มึงบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าลูกกูอยู่ไหน
กูไม่รู้เว้ย นี่มึงเจียมสังขารหน่อยนะเว้ยอีรถแผลที่เท้าอย่างเดียวมึงไม่พอเหรอ มึงอยากได้อีกแผลไง
ทำไมถึงเร็วแบบนี้ นี่มึงบอกมาเลยนะว่ามึงเอาลูกไว้ไหนอะ
ก็กลัวลูกไปไว้ไกลๆแม่แย่ๆอย่างมึงไงรถฮะ มันจะได้ไม่ซึมซับเอาความทุเรศทุเรศของมึงเนี่ยติดตัวมันไป หรืออยากจะเจอลูกอะทำตัวดีๆหน่อย
ทำไมเลวแบบนี้ ฮะ มีสิทธิ์อะไรอ่ะไม่ให้เราเจอลูกอ่ะ
อ๋อ มึงถามกูกูมีสิทธิ์อะไรรถมึงรู้ป่ะกูหาเงินเลี้ยงคนในบ้านทั้งหมดเลยเว้ย บ้านและรถก็เงินกูทั้งนั้น อย่างมึงมึงมีปัญญาป่ะรถอย่างเงี้ยไม่เรียกว่ากูมีสิทธิ์ในตัวมึงและลูกเหรอฮะ
แหม มึงนี่ภูมิใจจังเลยนะเรื่องหาเงินของมึงอ่ะมึงหาได้แค่หกเจ็ดหมื่นต่อเดือนมึงภูมิใจอย่างมึงหาได้เป็นล้านกว่าบาท ถามหน่อยถ้าเงินในบ้านมันพอใช้นะกูต้องออกไปทำงานนอกบ้านไหม
ก็มึงดัดจริตเองไงเล่า แทนที่จะอยู่ดูแลบ้านไง
อะ แล้วกูไม่ดูแลบ้านเหรอ ฮะใครไปส่งลูกที่โรงเรียนใครหาข้าวให้มึง กางเกงในมึงกูยังซักเองเลยกูพูดเลยนะถ้ามึงไม่มีกูอ่ะชีวิตมึงพังแน่
อีรถ
แล้วไง แล้วลูกอ่ะมีลูกมาสามคนแล้ว ฮะเคยไหมมึงเคยไปส่งลูกที่โรงเรียนไหมมึงเคยช่วยลูกสอนทำการบ้านไหมเวลาลูกป่วยไม่สบายอ่ะมึงเคยพาไปหาหมอบ้างไหมอ่ะ มึงรู้ป่ะว่าลูกมึงชอบอะไรหรือเกลียดอะไรมึงรู้บ้างป่ะแล้วมึงมาพูดว่ามึงมีสิทธิ์ในตัวลูก เหรอ
มึงหยุดไปเลยนี่หยุดมึงมึงเจ็บตัวแน่
ทำไมกูไม่หยุดทำไม มึงพูดว่ามึงมีสิทธิ์ในตัวกูงั้นเหรอฮะ กูว่าผิดแล้วล่ะ มึงมีสิทธิ์ในของของมึงทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านหลังนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มึงซื้อมาแต่ยกเว้นตัวกูแล้วลูก
มึงอีรถ โอ้ย มึงอย่าปากดีให้มันบ้านะไอ้รถถ้าไม่งั้นน่ะ มึงจะไม่มีวันเจอลูกอีกเว้ย
เด็กๆกินข้าวเลยมาเหนื่อยๆหิวใช่ไหมกินให้หมดนะลูกกินข้าวให้หมดเลย เอาโอ้นี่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 โอ้โห
ไปไปคุณแม่จะมาไหมคะไป ไปไหมนั่นสิครับแล้วคุณแม่จะมาไหมครับ
โอ้ยคุณแม่ยังไม่มาหรอกจ้ะตอนนี้อยู่กับยายไปก่อนเนอะคนเก่ง อืม เก่งมาก กินให้หมดเลยนะเดี๋ยวได้ไปอาบน้ำเข้านอนอืมคนเก่ง
กดเหมือนเดิมนะ เหมือนตอนอยู่ที่นู่นน่ะ แล้วก็อย่าทำตัวตามสบายมากนะ เกรงใจกันด้วย
โอ้ยรู้อยู่แล้วพี่ พี่มานอนด้วยผมแค่นี้ผมก็เกรงใจไม่รู้เกรงใจไงแล้ว
เกรงใจเหรอ เกรงใจให้กลับบ้านไปดิ
โอ้โหอุตส่าห์หนีร้อนมาเพิ่งเย็นพี่ไล่กันอย่างเงี้ยไม่ดีนะ
นี่พัด แกนะไม่ได้เป็นเรื่องเดือดร้อนหรอกนะ แกแค่มีปัญหากับพี่สาว เพราะว่าความแม่ไหนของแกแกก็เลยหนีออกจากบ้านมาเหมือนเด็กอายุสิบแปด นี่สมควรแล้วที่พี่แกมองว่าแกเป็นเด็กไม่รู้จักโต
โหนี่ อารมณ์เสียแล้วเนี่ย ท่าทางนี่ น่าจะโกรธผมที่พอผมมาอยู่ด้วยแล้วก็เลยพาหญิงมานอนไม่ได้อะไรอย่างงี้ป่ะ
ถ้าไม่อยากลงไปนอนที่ล็อบบี้นะ อย่าพูดอะไรแบบนี้
นี่ ดูท่าทางนี่น่าจะยัง ง้อพี่นุชเขาไม่สำเร็จใช่ป่ะ
คงผิดที่ฉันเองอะ ฉัน เด็ดขาดกับเมย์ไม่มากพอ
เฮ้ย คนมันจะคู่กันอ่ะ เดี๋ยวงอได้ ไม่ซีเรียสหรอก
อืม ก็เพราะว่าแกคิดแบบนี้เลย สุดท้ายคุณรถเขาถึงไปแต่งงานกับคนอื่น
ไม่เห็นจะเกี่ยวกันสักหน่อย
ตอนที่แกไปอยู่กับฉันใหม่ๆที่นิวยอร์กช่วงที่แก hurt อ่ะ คือช่วงเดียวกันกับที่คุณรถก็แต่งงานใช่ไหม ถ้าตอนนั้นแกชอบเขาอะ แล้วทำไมแกถึงปล่อยให้เขาไปแต่งงานกับคนอื่นวะ
ก็ คือพี่รถเขาก็เลือกของเขาเองพี่ <laughs> ผมว่าอยู่ที่นู่นด้วยผมจะไปทำอะไรได้ถูกป่ะ ตอนนั้นผมก็ได้แค่คิดว่าเขาได้เจอคนดีๆมันก็ดีแล้ว
สนับสนุนโดยเปาซิลเวอร์นาโนยับยั้งแบคทีเรียตัวจริงลดกลิ่นอับไม่ง้อแดด
คนเราถ้าอยากได้รับการอภัยแม่งต้องถูกลงโทษให้สำนึกตัวเองซะก่อน
แต่นั่นมันเมียมึงนะเว้ย ไม่ใช่นักโทษ
ก็ถ้ามันไม่สำนึกอะ กูจะทำให้มันเป็นยิ่งกว่านักโทษอีกมึงคอยดู
รัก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  อยากเปลี่ยนชีวิตให้มีความหมาย อยากมีความรักครั้งสุดท้ายอยากขอแค่ใครคนหนึ่ง ให้ได้รู้ว่าฉันนั้นอยู่เพื่อใคร